สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูฝนนะคะ วันนี้ครูฝนนะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ เป็นเรื่องสาร รอบตัวเรานะคะ ซึ่งอยู่ในบทแรกนะคะที่เราจะเรียนเทอมนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาพูดคร่าวๆก่อนนะคะ ในเทอมนี้นะคะเราจะเรียนกันทั้งหมด 4 เรื่องหลักๆนะคะ ซึ่งจะแบ่งย่อยออกเป็นนะคะ เรื่องสารรอบตัวเรา หินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัตินะคะ ดาราศาสตร์และเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งในแต่ละเรื่องนะคะ ก็จะมีเนื้อหา มีแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็จะมีข้อสอบให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าแรกกันก่อนเนาะ แบบฝึกหัดหน้าแรกนะคะ หน้านี้นะคะคุณครูให้ทำไปแล้วนะคะ ตอนที่นักเรียนออนไลน์เนาะ เดี๋ยวฝนจะมาเฉลยให้นักเรียนฟังไปเลยนะคะ ข้อแรกเขาถามว่าเมื่อนำน้ำคลองนะคะ ที่นุ่นตักมากรองนะคะ ด้วยผ้าขาวบาง นักเรียนคิดว่านะคะ จะสามารถกำจัดเศษผงที่อยู่ในน้ำได้หรือไม่นะคะ เพราะเหตุใด คำตอบนะคะก็คือได้เนาะ นะคะ ได้นะคะ ถ้าเกิดนำผ้าขาวบางมากรองนะคะ ก็คือสามารถ กำจัดเศษนะคะ พวกฝุ่นละอองนะคะ ที่ชิ้นใหญ่ๆ หรือเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆได้นะคะ ซึ่งน้ำนะคะ มันเป็นของเหลวใช่ไหม มันจะสามารถรอดผ่านผ้าขาวบางได้เนาะ ก็คือเดี๋ยวนักเรียนก็เอาไปสรุปนะคะ ข้อที่2นะคะ ถ้าไม่มีผ้าขาวบางสามารถใช้อุปกรณ์ใดกรองได้นะคะ ก็อาจจะเป็นใช้ กรวยกรองนะคะ ใช้กระดาษกรอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเป็นในสมัยโบราณเขาก็จะทำเป็นชั้นๆเนาะ มีทั้งหิน มีทั้งทราย มีทั้งนุ่นนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่2เนาะ ต่อไปหน้าที่3นะคะ เขาให้นักเรียนนะคะทำการทดลอง เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ การทดลองนะคะ ถ้าหากใครอยู่ที่บ้านเนาะ นักเรียนก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ในบ้านนะคะ สามารถที่จะทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ส่วนคนที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือจะมีจาน มีแม่เหล็กนะคะ มีสารผสม สารผสมในที่นี้นะคะ เขาจะผสมระหว่างทรายกับผงตะไบเหล็กเอาไว้นะคะ แล้วก็สารผสมอีกอันนึงก็คือจะเป็นเม็ดถั่วเขียวกับทรายหยาบทรายละเอียดนะคะ 5 ตะแกรงร่อนนะคะ 6 กระดาษแข็งแผ่นใหญ่ แล้วก็ 7 หนังสือนะคะ หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ที่จะช่วยในการค้นคว้าหาข้อมูลนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ในการทดลองของเขานะคะ นักเรียนจุดประสงค์ในการทดลองนะคะ ก็คือเพื่ออธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมด้วยการหยิบออกและร่อนนะคะ 2 ทดลองและอธิบายการแยกสารผสมด้วยวิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ จาก จุดประสงค์ดังกล่าวนะคะ มันก็คือดูได้คร่าวๆเลยว่าเราจะสามารถแยกอะไรได้นะคะเรามาดูวิธีการทำของเขานะคะนักเรียน ก็คือให้สังเกตลักษณะทางกายภาพก็คือดูก่อนนะคะว่าเมล็ดถั่วเขียวผสมกับทรายหยาบและทรายละเอียดนะคะ มันมีลักษณะอย่างไร 2 แยกเมล็ดถั่วเขียวออกจากสารผสมสังเกตผลและบันทึกนะคะ 3 แยกทรายหยาบออกจากทรายละเอียดสังเกตผลและบันทึก 4 นำผลการทดลองนะคะมาอภิปรายนะคะ 5 นะคะ สืบค้นวิธีการแยกสารของข้อ 2 และข้อ 3 เพิ่มเติมก็คือเราไปดูเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ เรามาดูตารางบันทึกผลข้อมูลนะคะนักเรียน เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้ไม่ยากเลยมันง่ายนะคะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ ลักษณะทางกายภาพเขาถามว่าเมล็ดถั่วเขียวผสมกับทรายหยาบและทรายละเอียดที่สังเกตได้จะเป็นยังไง ลักษณะก็คือถ้าเป็นเมล็ดถั่วเขียวก็จะมีลักษณะเป็นของแข็งนะคะ มีสีเขียวนะคะ ส่วนทรายก็คือจะมีสีน้ำตาลนะคะ อยู่ผสมปนเปกันนะคะ แล้วก็ ลักษณะที่เรามองเห็นขนาดนะคะ เมล็ดถั่วเขียวก็จะใหญ่กว่าเมล็ดทรายเนาะ แล้วก็ลักษณะของทรายหยาบกับทรายละเอียดเขาก็จะไม่เหมือนกัน นักเรียนสามารถแยกเป็นข้อๆได้เลยนะคะ ทรายหยาบทรายละเอียดนะคะ ลักษณะเป็นยังไง ถ้าทรายละเอียดเม็ดก็จะเล็กนะคะ เล็กนิดเดียวนะคะ เล็กกว่าละเอียดกว่าจับแล้วไม่หยาบมือ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นทรายหยาบนะคะ เม็ดมันก็จะใหญ่กว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือให้เราสังเกตนะคะ แล้วก็บันทึกผลลงไปนะคะ ส่วนในตารางนะคะ ตารางก็คือมาจากข้อที่เขาบอกว่าให้เราบันทึกเนาะ อันแรกนะคะ แยกเม็ดถั่วเขียวออกจากสารผสมนะคะ การแยกเม็ดถั่วเขียวนะคะ วิธีการแยกนะคะ ก็คือโดยการหยิบออกเนาะ เพราะว่าเมล็ดถั่วเขียวมันใหญ่กว่าทรายนะคะ มันสามารถมองเห็นได้แล้วสีมันก็ต่างกันชัดเจนนะคะ มันก็คือสามารถที่จะหยิบออกได้ ผลในการทำกิจกรรมนะคะ เราสามารถนะคะที่จะแยกเมล็ดถั่วเขียวนะคะออกจากทรายได้นะคะ ลักษณะของสารผสมที่เหลือนะคะ ก็จะเหลือแต่ทรายอย่างเดียวละทีนี้ แต่จะเป็นทรายหยาบกับทรายละเอียดปนกันนะคะ ส่วนข้อ2นะคะ วิธีการแยกทรายหยาบกับทรายละเอียดออกจากกัน ทีนี้ทรายหยาบกับทรายละเอียดเนี่ยมัน ลักษณะมันต่างกันก็จริง แต่สีมันเหมือนกันถูกไหมคะนักเรียน ถ้าสีมันเหมือนกันวิธีการแยกมันก็จะยากถูกไหมคะ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ ว่าอันไหนเป็นทรายหยาบอันไหนเป็นทรายละเอียด เนื่องจากว่าสีมันเหมือนกัน วิธีการแยกสารของเขานะคะ ก็จะใช้วิธีการร่อนนั่นเองนะคะ ลักษณะของทรายหยาบที่ผ่านการร่อนแล้วก็จะเป็นของแข็งนะคะ สีน้ำตาล เมล็ดหยาบนะคะ ส่วนทรายละเอียดนะคะ ลักษณะของมันก็คือเป็นของแข็งเหมือนกันนะคะ มีขนาดเล็กมากนะคะ ลักษณะเป็นผงผงละเอียดนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการแยกของเขาเนาะ ต่อไปการสรุปผลนะคะ สรุปผลเราก็ล้อมาจาก จุดประสงค์เลยที่เขาให้มานะคะ การแยกของแข็งนะคะที่มีขนาดต่างกันนะคะ ถ้าสารที่ต้องแยกมีขนาดใหญ่และมีขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ เช่นเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เราสามารถใช้วิธีการแยกโดยการหยิบออกได้นะคะ ส่วนสารที่ต้องการแยกมีขนาดเล็กนะคะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์นะคะในการแยกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทรายหยาบกับทรายละเอียดเป็นต้นนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ สรุปผลการทดลอง ต่อไปการบันทึกผลการทดลอง บันทึกข้อมูลนะคะ ในตอนที่2เนาะ ในตอนที่2นี้นะคะ ลักษณะทางกายภาพนะคะของสารผสม ลักษณะทางกายภาพของสารผสมนะคะ อยู่ในหน้าที่5เนาะ ลักษณะทางกายภาพของสารผสมนะคะ ทรายกับผงตะไบเหล็กนะคะ ทรายกับผงตะไบเหล็กที่สังเกตได้ ทรายก็จะเป็นของแข็งสีน้ำตาล ส่วนตะไบเหล็กนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีดำสีเงินเงินเนาะ สีมันแตกต่างกันชัดเจน แต่มีขนาดเล็กมากนะคะ เพราะว่ามันบอกว่าเป็นผงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นขนาดมันจะเล็กมากนะคะ การบันทึกผลการทดลองนะคะ กิจกรรมนี้เขาให้แยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายโดยใช้แท่งแม่เหล็กถูกไหมคะ คุณสมบัติของแท่งแม่เหล็กมันก็จะดูดสารแม่เหล็กถูกไหม วิธีการแยกก็คือใช้แม่เหล็กสามารถดูด ผงตะไบเหล็กออกมาได้เลยนะคะ ลักษณะที่แยกได้นะคะ ผงตะไบเหล็กที่เราแยกได้ออกมานะคะ ก็จะเป็นของแข็งสีดำมีขนาดเล็กหรือว่า เป็นผงสีดำนะคะ ที่มีขนาดเล็กมากนั่นเองส่วนลักษณะของสารที่เหลือนั่นก็คือทรายนะคะ ก็จะเป็นของแข็งสีน้ำตาลนะคะ สรุปผลนะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะ การแยกสารผสมที่ประกอบด้วยสารที่มีคุณสมบัตินะคะ ที่ถูกแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ เช่นผงตะไบเหล็ก และสารที่ไม่มีสมบัติ ในการดึงดูดแม่เหล็กได้ เช่นทรายควรจะใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ เนื่องจากว่ามีสมบัติในการ ใช้แม่เหล็กดึงดูดได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ก็คือ ถ้าเราจะแยกสารที่มันมีแม่เหล็กผสมอยู่ เราก็ควรที่จะใช้แม่เหล็กดึงดูดนั่นเองนะคะ มันก็จะง่ายกว่าเนาะ เมื่อเปรียบเทียบกับ หน้าที่4นะคะ เขาแยกเม็ดทรายละเอียดกับเม็ดทรายหยาบใช่ไหม เม็ดทรายมันไม่ได้มีคุณสมบัติของแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นมันก็ใช้แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้นะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดก็คือการร่อนเลยนะคะ แต่นะคะในหน้าที่5 คราวนี้มันเป็นผงตะไบเหล็กกับทราย ซึ่งขนาดมันเล็กมากทั้งคู่นะคะ เวลามันร่อนมาแล้วมันก็ยังผสมกันอยู่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แม่เหล็กนะคะ วิธีการแยกสารประกอบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสารชนิดนั้นเป็นสารชนิดใดนะคะ วิธีการก็จะแตกต่างกันไปนั่นเอง หน้าต่อไปนะคะ อันนี้ครูฝนก็ให้ทำในห้องเรียนออนไลน์แล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยเนาะ สำหรับหน้านี้นะคะ นักเรียนให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ ที่เครื่องมือนะคะ ในการแยกน้ำตาลทรายกับผงแป้งออกจากกันเนาะ ข้อที่1นะคะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกเนาะ อะไรที่สามารถแยกน้ำตาลทรายออกจากแป้งได้นะคะ คำตอบก็คือกระชอนนะคะ กระชอนคือภาพที่2เนาะ เสร็จแล้วเราเอาภาพทั้ง3ภาพมาตอบคำถามนะคะ ในข้อที่2ต่อนะคะ ข้อ2ก็ถามว่าพิจารณาสารผสมต่อไปนี้แล้วบอกวิธีการแยกสารที่เหมาะสมที่สุด พร้อมทั้งบอกเหตุผลนะคะ 1 ผงตะไบเหล็กผสมในผงขี้เลื่อย วิธีการแยกสารก็คือต้องใช้ภาพหมายเลข3 นั่นก็คือใช้แม่เหล็กดึงดูด อย่างที่บอกไป ถ้า สารอะไรก็ตามที่มี ผงเหล็กหรือว่าเป็นสารประกอบที่เป็นโลหะผสมอยู่นะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือใช้แม่เหล็กดูดได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ2 ข้าวเปลือกผสมในข้าวสาร ข้าวเปลือกผสมในข้าวสารใช้วิธีการหยิบออกนะคะ ง่ายที่สุดเพราะว่าข้าวเปลือกกับข้าวสารมีสีที่แตกต่างกันแล้วเมล็ดก็จะใหญ่ด้วยนะคะ ข้อที่3 ก้อนหินขนาดเล็กผสมอยู่ในทราย ก้อนหินขนาดเล็กผสมอยู่ในทราย ทรายกับก้อนหินนะคะ ขนาดเขา เล็กทั้งคู่เนาะ ถ้าเราจะหยิบออกมันก็จะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะคะ นั่นก็คือวิธีการร่อนนั่นเอง ต่อไปข้อที่3 ถ้านักเรียนทำเมล็ดข้าวโพดแห้งหล่นลงไปในข้าวสารนะคะ นักเรียนต้องการแยกเมล็ดข้าวโพดแห้งออกจากข้าวสาร ใช้วิธีการใดนะคะ ระหว่างหยิบออกหรือร่อนนะคะ แนวคำตอบนะคะ สามารถทำได้ทั้ง2วิธี เพราะอะไรนักเรียนก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการทดลองอีกเหมือนกันนะคะ เป็นการทดลองอีกเหมือนกัน อันนี้ไม่ยากเลย ง่ายมากเลยนะคะ เป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวนะคะ ของแข็งออกจากของเหลวนะคะ จุดประสงค์ในที่นี้ก็คือการแยกสารผสมด้วยวิธีการตกตะกอน การรินออกหรือว่าการกรองนะคะ เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะคะ สารส้มนะคะ ที่คีบสาร กรวยกรองนะคะ กระดาษกรอง แท่งแก้วคนสาร ขาตั้งและที่ยึดวงแหวนนะคะ บีเกอร์นะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ที่ผสมดินเอาไว้ หรือว่าจะเป็นน้ำคลองก็ได้นะคะ วิธีการนะคะก็คือนะคะ ให้นักเรียนสังเกตก่อน สังเกตตะกอนก่อนที่อยู่ในน้ำนะคะ 2 แล้วก็นำมาแยกนะคะ โดยการรินออกนะคะ 3 นะคะ แยกของเหลวจากของแข็งอีกครั้งเพื่อให้ใสขึ้นโดยใช้กระดาษกรองนะคะ 5 นะคะ นำการทดลองมาอภิปรายร่วมกัน เรามาดูนะคะ ตารางบันทึกผลเลยนะคะ ตารางบันทึกข้อมูลนะคะ ลักษณะทางกายภาพก็คือสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่ามองไปเห็นเลยว่าน้ำคลองที่ผสม น้ำคลองนะคะ หรือว่าน้ำที่ผสมดินจะสังเกตว่าลักษณะของมันนะคะ จะเป็นของเหลว มีความขุ่นนะคะ อาจจะมีเศษตะกอน มีเศษดิน เศษหญ้า เศษใบไม้นะคะ ที่เราสังเกตได้เนาะ จากการทำกิจกรรมนะคะ ข้อที่ 1 แยกสารผสมด้วยการทำให้ตกตะกอนนะคะ การทำให้ตกตะกอนนะคะ ก็คือ อาจจะใช้วิธีที่ ตั้งทิ้งไว้ก็ได้ พวกนี้มันก็จะตกตะกอนไปเองนะคะ ลักษณะของสารผสมเมื่อมันทิ้งไว้นะคะ ความใสมันก็จะมีมากขึ้น เศษสกปรกต่างๆมันก็จะตกตะกอนอยู่ด้านล่างนั่นเอง แต่ว่ามันยังไม่สะอาดนะ แล้วมันก็ยังไม่ได้ใสแบบสามารถเอามาใช้ได้เนาะ ต่อไป 2 นะคะ แยกของเหลวออกจากของแข็ง พอเราทำให้มันตกตะกอนแล้วถูกไหม มันก็จะมีของแข็งที่อยู่ด้านล่างนั่นก็คือเศษดิน เศษฝุ่น เศษผงต่างๆที่มันเป็นของแข็งนะคะ เราก็จะใช้วิธีการรินน้ำออกนะคะ รินแค่น้ำใสๆออกนะคะ ลักษณะของเหลวที่แยกได้ก็คือจะมีความขุ่นน้อยลงนะคะ ส่วนของแข็งก็จะเป็นแบบว่าพวกดินพวกตะกอนสีดำๆนั่นเอง ส่วนข้อที่ 3 นะคะ แยกของเหลวออกจากของแข็งโดยวิธีการกรองนะคะ จากข้อที่2เนาะการรินออกมันก็ยังไม่ได้สะอาดมาก มันแค่แยกเฉยๆระหว่างของแข็งกับของเหลว แต่ถ้าเราอยากทำให้มันสะอาดมากยิ่งขึ้น ให้มันใสมากยิ่งขึ้น เราต้องเอาไปกรองอีกรอบหนึ่งด้วยกรวยกรองนะคะ หรือกระดาษกรองก็ได้นะคะ หรือจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้มาแล้วแต่นะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ของเหลวที่แยกได้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่ใสขึ้นนะคะ สีก็จะไม่ค่อยขุ่นและทีนี้นะคะ ส่วนของแข็งที่แยกได้นะคะ ตะกอนที่มันยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นสีดำสีน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ว่าเราเอาน้ำมาจากไหนนั่นเอง ส่วนสรุปผลการทดลองนะคะ การแยกสารผสมโดยการทำให้ตกตะกอนนะคะ เป็นวิธีการแยกสารที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวนะคะ โดยสารนั้นมันจะผสมกันอยู่ทำให้น้ำมีลักษณะขุ่นนั่นเอง การแยกโดยการรินออกก็จะเป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งกับของเหลวผสมอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ของแข็งนั้นจะต้องไม่ละลายในของเหลวนะคะ การรินออกก็คือของแข็งต้องไม่ละลายในของเหลวนะคะ อย่างเช่นเราสาวข้าวเป็นต้นนะคะ ส่วนการแยกด้วยกระดาษกรองนะคะ เป็นการแยกของแข็งนะคะ ผสมอยู่ในของเหลวนะคะ เป็นการแยกสารแขวนลอยออกจากน้ำก็คือแยกตะกอนออกจากน้ำเลยนะคะ โดยการกรองนั่นเองน้ำก็จะใสขึ้นนะคะ ขออีกหนึ่งหน้านะคะ ขออีกหนึ่งหน้า เป็นแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่9นะคะ ถ้าใครทำตามครูฝนนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเนาะ ครูฝนอาจจะพูดเร็วนิดนึง แต่นักเรียนสามารถจับใจความได้ แล้วก็สามารถที่จะย้อนมาดูคลิปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ทั้งในห้องแล้วก็ เรียนออนไลน์เลยนะคะ สามารถที่จะย้อนมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ใครไม่ทันตรงไหนนะคะ สามารถเรียนซ้ำๆได้หลายๆรอบเลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่9กันนะคะ หน้าที่9นะคะ ข้อที่1เขาถามว่าถ้าต้องการทำน้ำโคลนให้ใสขึ้น แต่ไม่มีสารส้ม ไม่มีกระดาษกรอง นักเรียนควรเลือกใช้วัสดุใดแทนนะคะ และมีวิธีการอย่างไรในการทำให้น้ำโคลนใสขึ้นนะคะ วิธีการนะคะที่ทำให้น้ำโคลนใสขึ้นนะคะ ก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้เลยเนาะ ใช้กรวยกรองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากทำให้มันใสขึ้น การใช้กรวยกรอง มันทำให้ใสขึ้นในระดับหนึ่ง เป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวเนาะ แต่น้ำใส แบบว่าให้ใสมากๆนะคะ วิธีการอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้สำลีช่วยนะคะ เอาสำลีเนี่ยอุดลงไปในกรวยกรองเลย แล้วน้ำที่ออกมามันจะใสขึ้นเลยนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะสำหรับข้อที่1เนาะก็สำลีกับกรวยกรองนะคะ วางสำลีลงไปในกรวยกรองแล้วนำไปวางบนภาชนะนะคะ ที่เราจะเอาน้ำใส่ลงไปเนาะแล้วก็เอาน้ำนะคะ น้ำโคลนนะคะ ใส่ลงไปผ่านกรวยกรองนะคะ มันก็จะผ่านกรวยกรองผ่านสำลีน้ำก็จะค่อยๆซึมนะคะ ใส่ภาชนะน้ำที่ได้ก็จะมีลักษณะที่ใสขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสารผสมในชีวิตประจำวันที่แยกสารได้โดยวิธีดังต่อไปนี้นะคะ อย่างน้อย3ตัวอย่างนะคะ ข้อที่1การรินออก การรินออกทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นการซาวข้าวเนาะ การ ล้างผัก ล้างหมู ล้างเนื้อ เราก็จะใช้วิธีการรินออกนะคะ หรือนะคะ การ อะไรนะ ชงกาแฟนะคะ กรองกาแฟ ชงชา อย่างเงี้ยก็เป็นต้นนะคะ เราก็จะใช้วิธีการรินออกนะคะ ต่อไปการกรองนะคะ การกรองก็อย่างเช่น คั้นมะพร้าวนะคะ การทำให้น้ำใสขึ้นนะคะ ใช้เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องกรองนะคะ การกรองน้ำมันนะคะ ออกจาก เศษ ที่เราทอดนะคะ แบบกรองน้ำมันให้มันใสขึ้นนะคะ หรือกรองน้ำซุปให้มันใสขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่3 ถ้านักเรียนบีบน้ำมะนาวและมีเมล็ดมะนาวผสมอยู่ นักเรียนจะใช้วิธีการใดแยกเมล็ดมะนาวออกนะคะ ก็ได้ทั้ง2วิธีอีกเหมือนกันนะคะ จะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ หรือว่าจะกรองด้วยกระชอนก็ได้นะคะ ได้ทั้ง2อันเลย เพราะว่ามะนาวมันเม็ดใหญ่อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดปริมาณเยอะๆเราหยิบออกมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม ก็กรองก็ง่ายดี พวกเศษตะกอนเล็กๆน้อยๆมันก็จะได้หายไปน้ำมะนาวที่เราได้มันก็จะใสสะอาดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนให้แบบฝึกหัดแค่นี้นะคะ นักเรียนสามารถทำแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะ วันนี้เฉลยไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลย หวังว่านักเรียนนะคะจะทำเสร็จแล้วก็ส่งงานคุณครูได้ครบทุกคนนะคะ เรามาเรียนกันตามปกติแล้วนะคะ แล้วก็เฉลยด้วยนะคะ เรียนก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เต็มชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่านักเรียนจะส่งงานครูฝนได้ครบทุกคนนะคะ สำหรับวิชานี้นะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ ในวันพุธนะคะ วันพุธนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วันพุธหน้าเนาะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ สวัสดี